บัวหิมะค่ะ นี่ นี่เห็นไหม นี่หวานมีสามต้น สามต้นสูงเท่านี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม นี่สูงเท่าเอว ก็ยากอยู่นะ เพราะว่าดินมันเหนียวอะค่ะ Oopsie Oh no Oh no ครั้งแรกนะคะ นักปราชญ์ก็ยังต้องมีพลั้ง นี่เห็นไหม เห็นเป็นหัวเล็กๆไหมคะ นี่หน่อเต็มเลยอะหน่อเต็มเลย แต่นี่คือตัวอย่างที่ไม่ถูกวิธีนะคะ ไม่ถูกต้องนะ คือตั้งใจจะทำอย่างนี้แล้วมันก็ขึ้นมาทั้งหัว เข้าใจป่ะ เห็นไหม อุ้ยนี่เต็มเลยอะค่ะ หัวใหญ่อะ ดูเราทำสิ อุ้ยทุกคน บัวหิมะ บัวหิมะ หัวแรกของดิฉันค่ะ หัวแรกของดิฉัน โอ้นี่อาจจะเก็บช้าไปนะเนี่ย เริ่มมีอะไรกินแล้วอะ นี่เป็นรอยอะ บัวหิมะอันแรกค่ะ เห็นไหม บัวหิมะ อุ้ย พวกเธอมันออกแล้ว หักไหมเนี่ย โอ้ย ทุกคน หวานถ้ามันหักอ่ะ ดูสิ น่ากินเนาะ น่ากินอ่ะ แม่ แม่เบิ้งนี่ บัวหิมะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ คุยกับแม่ด้วยนะคะ ภาษาต่างประเทศ นี่ ดูสิ หวานถ้ามันหักอะค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นมีรอยกินนะคะ เห็นไหม มันน่าจะหวานมากอะเห็นไหม ที่เขาบอกว่าอย่าขุดหรือว่าอย่าพยายามแบบโยกมาก เพราะหักง่ายจริงๆค่ะ หักง่ายจริงๆ <laughs> confirm นะจ๊ะ confirm หวังว่าจะไม่หัก หัวนี้ไม่หักค่ะ เห็นไหม หัวนี้ได้ไม่หัก เนี่ยเป็นหัวเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม อุ้ยดูสิ เห็นเป็นๆเลยอะ คาหนังคาเขาค่ะ เขากินของเรา เพื่อนดูนี่ต้นหนึ่งนะ <laughs> นี่ต้นเดียวค่ะ ดูดิ ตัวอย่างนี้ ดูสิฮะ หน้าตาน่ากินนะ ดูสีดิ นี่ บัวหิมะของไอ้หวานมันค่ะ <laughs> ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวจะลองกินอันนี้ดูค่ะ ดีไหม ปอกกินสดๆเลย นี่ ต้นแรก ได้ตะกร้าหนึ่งเลยนะคะ ตะกร้าหนึ่งเลย สีสวยเนาะ บัวหิมะ หัวแรกค่ะ หน้าตาดี เป็นอย่างนี้เหรอ บัวหิมะ ชิมเลยดีไหม เหมือนมันแก้วอะ มันแก้วแต่หวานกว่าไหม นี่ ประสบความสำเร็จไหม บัวหิมะ ปีแรก ต้นแรก หัวแรก เชียร์ success